นุ้ยสุจิราประกาศชี้แจงภาพอัลตราซาวด์ เป็นอีกหนึ่งคุณแม่สาวสวยที่ใครหลายคนต่างรู้จักเธอเป็นอย่างดีค่ะสำหรับดาราสาวและพิธีกรมากความสามารถอย่างนุ้ยสุจิราที่หลังจากแต่งงานกับปอนชยพงษ์หลีระพันธ์เมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายนปี 56 ไปนั้นปัจจุบันทั้งคู่ก็มีลูกด้วยกัน2คนคือน้องระดาอายุ 5 ปีและน้องระพีอายุ 3 ปีค่ะ ล่าสุดก็สร้างความฮือฮาไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะเมื่อนุ้ยสุจิราได้โพสต์โพสต์หนึ่งที่สร้างความสนใจให้กับบรรดาแฟนคลับเป็นอย่างมาก โดยเธอได้โพสต์ภาพของตัวเองนอนอยู่บนเตียงพร้อมภาพอัลตราซาวด์โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่าไม่ได้ท้องนะคะแต่ต้องแวะมาทักทายประจำปีกับหมอโอส่วนใครอยากกำจัดขนแบบหมดคือหมดจริงๆทุกส่วนต้องพี่ก้อยเท่านั้นละเอียดมากดูแลน้องสาวแบบครบวงจรแนะนำเลยหมอสูตินารีงานนี้ก็ทำเอาคนตกใจกันค่ะนึกว่าเธอท้องอีกแล้วซึ่งสาวนุ้ยนะคะก็ยังได้มาคอมเมนต์ตอบว่าไม่ได้ท้องค่ะทุกคนไม่เอาหน้าท้องยื่นแล้วค่ะ